อ่าสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ ชาแนล นะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกม Black Desert Online เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ตีบอสกิลนะครับผมบอสกิลตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับผม ก็ตีแม่งสิบห้าตัวเลยครับผมก็สามวันตีทีนึงครับผมสำหรับกิลผมนะครับผม ก็ใครไม่มีกิลก็มาอยู่ได้นะครับผม gear score ไม่ไม่เป็นไรครับผม ไม่ได้มีกำหนด gear score อะไรนะครับผม โอเคเน้นคุยกันมากกว่า เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดเจ้าบอสตัวนี้ก่อนรู้สึกว่าเจ้าบอสตัวนี้น่าจะชื่อว่าคูทูลุมโบราณนะครับผม ก็ผมจะตีกันประมาณสามวันครั้งหนึ่งครับผมสิบห้าตัวครับผมตีทีเดียวเลยครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องดูบอสตัวนี้ว่ามันมีอะไรสำคัญยังไงบ้างก่อน เจ้าบอสตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากก็ skill มันก็แรงอยู่ครับผมแต่ว่ามันจะมีจุดหลักๆหนึ่งอ่ะอยู่จุดหนึ่งเห็นไหมครับเห็นตรงกลางไหมที่มันบินขึ้นไปอ่ะแล้วก็มีเสาปักอยู่บนพื้นนะครับผม ก็บอสตัวนี้เนี่ยพอถึง loop loop หนึ่งช่วงหนึ่งของมันเนี่ยมันจะบินไปตรงกลางครับแล้วมันก็ขึ้นฟ้าไปครับเหมือนมังกรทะยานฟ้าเลยครับผม แล้วก็มันจะเรียกเสาออกมาตัวละสองเสา วิธีที่จะทำให้มันลงมาเพราะว่าถ้าสมมุติว่าปล่อยให้มันบินอยู่ข้างบนเนี่ยเราจะไม่สามารถตีมันได้นะครับผมไม่สามารถทำ damage มันได้ ดังนั้นเราต้องเอาให้มันลงมาซึ่งก็มีอยู่สองทางเลือกทางเลือกแรกก็คือ รอ รอจนกว่าจะถึงกำหนดของเวลามัน อย่างเช่นสมมุตินะครับสมมุติว่ามันบอกว่าภายในหนึ่งนาทีถ้าคุณพังเสาไม่ได้สองเสาเนี่ย มันก็จะ เอ โอ อี ใหญ่เห็นไหมครับเนี่ยวงสีแดงเนี่ยทางซ้ายเนี่ย ก็คือมันจะมีเวลาให้เราทำลายเสาสองเสาเพื่อที่ให้มันลงมา ถ้าเราไม่ทำลายเราก็ปล่อยแม่งไว้อย่างนั้นนะครับพอมันลงใช้ skill สีแดงเสร็จปุ๊บมันก็จะลงมาเอง หรือว่าวิธีที่สองก็คือให้เราพังเสาที่มันเรียกออกมาหนึ่งตัวจะเรียกออกมาสองเสาเท่ากับว่าพอเราพังสองเสาปุ๊บมันก็จะลงมาครับผม โอเคเราก็เอาง่ายๆแค่นี้นะครับผม แต่ว่าในคลิปเนี้ย ที่ผมทำเนี่ยก็คือ ผมจะปล่อยให้มันลงมาของมันเองครับผมเพราะว่าผมเปิดทีละหลายตัว ดังนั้นไม่ว่าพอตัวไหนมันถึงลูปปุ๊บมันก็จะบินเข้าไปตรงกลางแล้วก็เรียกเสาออกมาทีผมเป็นสิบเลยครับผมตรงกลางอ่ะซึ่งเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับไอ้พวกตรงนั้นมัน เราก็มาตีมอนที่อยู่ข้างนอก พอเราตีมอนข้างนอกเสร็จปุ๊บไอ้ข้างในเนี่ยพอมัน skill เอ โอ อี แดงปุ๊บมันก็ลงมามันก็จะบินโฉบมาเองครับผม เราก็จะมาตีมันนัวเนียอยู่ข้างนอกนี่แหละครับผม อ่าผมก็เล่นอย่างนี้เพราะว่าผมคิดว่ามันไวกว่าการที่แบบว่าเรียกมาทีละตัวตีเสาให้มันลงมาแล้วก็ตีมันแล้วก็ฆ่ามันแล้วพอบินขึ้นไปแล้วก็เรียกเสามาอีก อ่าผมก็รู้สึกว่ามันรู้สึกเสียเวลาผมก็เลยเปิดแม่งทีเดียวเลยครับก็ก็คิดกัน ก็คือเปิดทีเดียวเลยเสาก็คือไม่ต้องไปตีตัวไหนที่มันเรียกเสามาเนี่ยก็เนี่ยผมวิ่งมาให้ดูก็คือเราก็ปล่อยให้แม่งบินอยู่อย่างนั้นนะครับเพราะมันก็ทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว มันก็เรียกเสามาพอถึงเวลามัน เอ โอ อี หมู่ปึ้มสีแดงเสร็จปุ๊บมันลงมาเดี๋ยวมันก็บินออกมาหาเราเองครับผมมันก็บินออกมาให้เราเชือดเอง ดังนั้นก็เลือกเลยที่จะเปิดทีเดียวเลยครับสิบห้าตัว อย่าไปซีเรียสครับสามวันครั้งหนึ่งวันจะทำได้ห้า quest นะครับผมสำหรับ quest guild ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ไม่รู้คนที่ยังไม่มีกิลก็อย่าลืมก็เข้ากิลผมได้ครับ ไม่มี gear score อะไรที่ต้องมานั่งกำหนดอะไรบ้าบอคอแตกครับผมเล่นไปตามเนื้อผ้าตามปกติ โอเค แล้วก็กิลเอ่อ quest guild ที่ผมรับเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น quest ราคาสองล้านแปดเป็น quest ที่กำจัดมอนเช่น ฟอร์กัน นากา แล้วก็จันเซี่ยวสาม quest นี้ quest ละสองล้านห้าก็ผมก็ตีอยู่สาม quest นี้ครับในการทำ quest เจ้าไอ อะไรเนี่ย ภูทูลุมเนี่ยทูลุมโบราณเนี่ยอ่า ภูทูลุมโบราณ ก็ประมาณนี้ครับผมส่วนของเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าตอนหลังเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราตัดตอนนี้ไปก่อนเลยครับ อ่ะโอเคครับผม ก็ มาอยู่ช่วงตัวสุดท้ายแล้วครับผม ก็ทวนกันนิดนึงครับอย่าลืมว่าสำหรับบอสตัวนี้เนี่ย ถ้ามันบินขึ้นไปแล้วมันจะปล่อยเสามาสองเสาในจังหวะที่มันปล่อยเสาออกมาเนี่ยเราจะไม่สามารถโจมตีมันได้ มีสองวิธีที่จะทำให้มันลงมาหนึ่งคือรอให้มันถึงเวลาแล้วมันใช้ เอ โอ อี ใหญ่แล้วมันจะลงมาเอง สอง เอ่อเราต้อง ตีเสาสองเสา ให้มันแตกมันถึงจะลงมา โอเคครับผมก็ผมก็ได้แหวนจันเซียวมาด้วยนะจากบอส เดี๋ยวเรามา สรุปของกันครับว่าที่ได้มาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวลองเปิดดูว่า อ่าเนี่ยคือเสียของที่แวบๆแวบๆอยู่ทั้งหมดเนี่ยครับก็คือของที่เพิ่งได้เข้ามานะครับผม ก็ได้แบบแบบแตกมาสี่อันเดี๋ยวเราลองดูว่าเปิดแล้วจะได้อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกชุดโลคาบ้าครับผม อ่าได้ทองมาเก้าสิบเก้าครับผมเจมสองก้อนนะครับผมแล้วก็ หินตีบวกอีกเท่าไหร่อ่ะแปดสิบกว่าก้อนได้ โอเคครับแล้วก็ตาประทับนักล่าหกสิบหกอันนะผม ก็ สิบห้าตัวครับก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับผม ก็โอเคครับผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ เดอะเงาะ ชาแนล นะครับผมชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับ บ๊ายบาย